เมืองสี่แคว
แห่มังกร
พักผ่อนบึงบอระเพ็ด
ปลารสเด็ด ปากน้ำโพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่ปากน้ำโพ หรือที่รู้จักกันว่านครสวรรค์ ซึ่งนครสวรรค์เป็นเมืองที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ภาษา และวัฒนธรรม วันนี้เราจะพามาชมโบราณสถานที่สำคัญ ประเพณี และวัฒนธรรมที่สำคัญของคนในปากน้ำโพครับ เชิญรับชมได้ครับ
ประวัติที่ตั้งของปากน้ำโพ ปากน้ำโพ หรือต้นแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเกิดจากแม่น้ำปิงที่มีสีของน้ำใสหรือคล้ำกับแม่น้ำน่านที่มีสีน้ำขุ่นแดง ที่มาของคำว่าปากน้ำโพ สันนิษฐานได้สองประการคือ อาจมาจากคำว่า ปากน้ำโผล่ เพราะเป็นที่ปากน้ำปิง ยม และน่านมาโผล่รวมกันเป็นต้นแม่น้ำเจ้าพระยา หรืออีกประการหนึ่งคือ มีต้นโพขนาดใหญ่อยู่ตรงปากน้ำในบริเวณวัดโพธิ์ ซึ่งเป็นที่ตั้งศาลเจ้าพ่อกวนอูในปัจจุบัน จึงเรียกกันว่า ปากน้ำโพ ก็อาจเป็นได้
กลุ่มชาติพันธุ์ของชาวปากน้ำโพจะมีสองกลุ่มชาติพันธุ์ คือกลุ่มชาติพันธุ์ไทยและกลุ่มชาติพันธุ์จีน กลุ่มชาติพันธุ์จีนจะประกอบไปด้วย 5 ภาษา คือ 1. ภาษาฮกเกี้ยน 2. ภาษาฮากกา 3. ภาษาไหหลำ 4. ภาษากวางตุ้ง 5. ภาษาแต้จิ๋ว ขอเชิญรับชมบทสัมภาษณ์ของกลุ่มชาวชาติพันธุ์จีนได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราได้มาที่สมาคมไหหนำนครสวรรค์นะครับ วันนี้เราได้มาพบกับคุณกฤษดารักษัตริย์นะครับ ผู้จัดการสมาคมไหหนำเพื่อสัมภาษณ์นะครับ ในเรื่องของเชื้อชาติ ภาษา และการแสดงของชาวจีนในปากน้ำโพแต่ละภาษานะครับ เรามาดูกันว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่คำถามแรกนะครับ ในปากน้ำโพเรานะครับ มีชาวจีนกี่เชื้อชาติกี่ภาษา แล้วก็มีการแสดงอะไรบ้างครับ
ในปากน้ำโพนะครับ ในปัจจุบันนี้ได้มีการแบ่งซก ซกก็คือเชื้อชาติ แบ่งได้ทั้งหมด 5 ซก หรือในภาษาจีนเรียกว่าโง่ซกนะครับ โดยประกอบด้วยเชื้อชาติไหหนำ ชาวจีนไหหนำ ชาวจีนฮกเกี้ยน ซึ่งเป็นซกที่เพิ่งเกิดใหม่ ชาวจีนกวางตุ้ง ชาวจีนฮักกา แล้วก็ชาวจีนปักกิ่งนะครับ หรือแต้จิ๋วนะครับ อย่างชาวไหหนำเนี่ยก็จะมีศูนย์รวมความศรัทธาคือศาลเจ้าพ่อเทพรักษ์เจ้าแม่ทิมแควใหญ่ปากน้ำโพ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นศูนย์กลางในการดูแลและสนับสนุนการแสดงทั้ง 3 ของชาวจีนไหหนำนะครับ ซึ่งถือว่าการแสดงของชาวจีนไหหนำนั้นมีมาเก่าแก่มากกว่าชาวจีนซกอื่น ในปากน้ำโพนี้การแสดงทุกอย่างจะถูกรวมผสมผสานกันมาเป็นขบวนแห่ประเพณีตรุษจีนที่เราได้เคยเห็นกันก็คือในวันที่ 4 เดือน 1 ก็คือปีใหม่ของจีนนะครับปีใหม่ของจีนเนี่ยคือ 1 เดือน 1 แต่เราจะแห่เจ้าทุกวันที่ 4 เดือน 1 ของทุกปีตามปฏิทินจีนนะครับ
ครับแล้วก็วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณกฤษดารักษัตริย์ผู้จัดการสมาคมไหหนำนครสวรรค์นะครับเป็นอย่างมากนะครับที่ได้ให้เกียรติมาเป็นผู้ให้สัมภาษณ์นะครับในการให้ข้อมูลของเรานะครับครับขอบคุณมากครับ วัฒนธรรมในปากน้ำโพแบ่งได้เป็น2วัฒนธรรมใหญ่ๆนะครับ มีวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมจีน และวันนี้ผมพามาดูศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิม ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ในบทที่เราจะศึกษาครับ รับชมได้ครับ
งานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ประวัติการแห่เจ้า การแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ของชาวปากน้ำโพ เป็นประเพณีที่ชาวจีนไหหลำถือปฏิบัติมาแต่โบราณ เริ่มแห่เจ้าครั้งแรกเมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐาน แต่มีแห่ทางน้ำแล้วขึ้นบกแห่รอบตลาด ตามตำนานเล่าสืบต่อกันมา จวบจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2460 ถึงปีพุทธศักราช 2462 เกิดอหิวาตกโรคและโรคฝีดาษระบาดอย่างรุนแรง ชาวปากน้ำโพล้มตายเป็นจำนวนมาก ครั้นสมัยนั้นการแพทย์ยังไม่เจริญเท่าที่ควร ชาวบ้านจึงหันไปพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และได้อัญเชิญเจ้าพ่อเทพารักษ์ประทับทรงออกแห่รอบตลาดเพื่อทำพิธีรักษาโรคด้วยการเขียนฮู้หรือยันต์กระดาษ และนำไปเผาไฟใส่ในน้ำดื่มกิน ปิดหน้าบ้านและประพรมรอบตลาด เป็นผลให้การระบาดของโรคหมดไป จึงมีชื่อเสียงเล่าลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ดังนั้นชาวปากน้ำโพ ทั้งชาวไทย ชาวจีนแต้จิ๋ว ชาวจีนกวางตุ้ง และชาวจีนแคระ จึงได้ร่วมกับชาวไหหลำจัดการละเล่นของแต่ละกลุ่มภาษา เข้าร่วมขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ จากศาลแควใหญ่ แห่รอบตลาดปากน้ำโพทุกปี ในวันขึ้นสี่ค่ำเดือนอ้ายของจีน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ครับ และนี่ก็คือวัดเขาจอมคีรีนาคพรตที่โบสถ์เทวดาสร้างนะครับ เรามาดูกันว่าโบสถ์จะมีลักษณะยังไงครับ
โบสถ์เทวดาสร้าง วัดเขาจอมคีรีนาคพรต ตามตำนานเล่าสืบต่อกันมาว่า เมื่อชาวบ้านเริ่มสร้างอุโบสถและได้ติดตั้งเสาพร้อมเครื่องบนให้เป็นรูปโค้งของอุโบสถ ตกกลางคืนก็ได้ยินเสียงมโหรีปี่พาทย์ มีเสียงอึกทึกครึกโครม และแสงสว่างซึ่งสว่างไปทั่วบริเวณยอดเขา ชาวบ้านต่างพากันแปลกใจจึงปลุกกันลุกขึ้นทุกคนได้ยินเสียงนั้นเหมือนกัน ด้วยความสงสัยจึงพากันไปดูก็ปรากฏแก่ตาว่างานที่ทำไว้นั้นสำเร็จหมดและไม่ปรากฏว่ามีใครเข้ามาทำแม้แต่คนเดียว คือไม่พบมนุษย์ผู้ใดที่นั่นเลย จึงเป็นที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์มาก พวกชาวบ้านจึงหยุดการก่อสร้างไว้เพียงเท่านั้น เพราะเห็นว่าเทวดาเป็นคนลงมาสร้างไว้สำเร็จแล้ว
ลักษณะทางภูมิศาสตร์ ปากน้ำโพเป็นที่ตั้งของต้นแม่น้ำเจ้าพระยา มีระยะห่างจากกรุงเทพมหานครเป็นระยะทาง 237 กิโลเมตร มีอาณาเขตดังนี้ ทิศเหนือ มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดพิจิตร กำแพงเพชร ทิศใต้มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดอุทัยธานี ลพบุรี ชัยนาท และสิงห์บุรี ทิศตะวันออกติดต่อกับจังหวัดเพชรบูรณ์ ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดตาก
โบราณสถานสำคัญวัดวรนาถบรรพต วัดเขากบ มีดังนี้ 1. เจดีย์สมัยกรุงสุโขทัย 2. วิหารพระนอน พระพุทธไสยาสน์ 3. รอยพระพุทธบาทจำลอง ครับ โบราณสถานสำคัญ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ วัดวรนาถบรรพต วัดวรนาถบรรพตตั้งเมื่อพุทธศักราช 1962 ในสมัยสุโขทัย ผู้สร้างคือพญาบานเมือง สร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่พญารามผู้น้อง ซึ่งได้สิ้นพระชนม์ในระหว่างทำศึกสงครามหัวเมืองฝ่ายใต้ ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ปรากฏในศิลาจารึกสองหลัก ซึ่งทางกรมศิลปากรได้ไปจากยอดเขาใกล้กับรอยพระพุทธบาทจำลอง และได้จากเมืองนครชุม จังหวัดกำแพงเพชร เจดีย์ใหญ่สมัยสุโขทัย สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย สร้างโดยพญาบานเมือง เมื่อปีพุทธศักราช 1962 สร้างพร้อมกับพระพุทธไสยาสน์ และเชื่อว่าภายในเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และมีปรากฏในหลักศิลาจารึกหลักที่ 20 ผู้ค้นพบคือพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งค้นพบเมื่อปลายปีพุทธศักราช 2464 ที่ยอดเขากบในปัจจุบัน กรมศิลปากรได้นำไปเก็บรักษาไว้ที่หอสมุดวชิรญาณท่าวาสุกี กรุงเทพมหานคร รอยพระพุทธบาทจำลอง รอยพระพุทธบาทนี้มีหลักฐานสำคัญคือ ศิลาจารึกหลักที่ 21 ชื่อศิลาจารึกรอยพระพุทธบาทจำลอง เหมือนจอมเขาสุมนกูฏบรรพตเมืองพระบาง คือวัดเขากบ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ เป็นศิลาแผ่นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ยาว 202 เซนติเมตร กว้าง 116 เซนติเมตร ตรงกลางเป็นรอยพระพุทธบาทค้นพบเมื่อปลายปีพุทธศักราช 2464 ที่เมืองนครชุม จังหวัดกำแพงเพชร โดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระพุทธไสยาสน์ พระพุทธไสยาสน์สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย ยาวประมาณ 10 วาเศษ สร้างโดยพญาบาลเมือง เมื่อปีพุทธศักราช 1962 และในปัจจุบัน ประดิษฐานอยู่ที่ทางทิศตะวันออกของเจดีย์องค์ใหญ่ และเป็นที่สักการะบูชาของชาวนครสวรรค์และคนในจังหวัดใกล้เคียง และยังมีตำนานเกี่ยวกับพระพุทธไสยาสน์คือ ตำนานพระนอนกินเณร พระจุฬามณีเจดีย์วัดคีรีวงศ์ ตั้งอยู่บนยอดเขาดาวดึงส์ วัดคีรีวงศ์ ใจกลางเมืองนครสวรรค์ เมื่อเดินทางถึงเมืองนครสวรรค์แล้ว จะมองเห็นพระจุฬามณีเจดีย์งามสง่า พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณราชพรหมาภรณ์ หลวงพ่อมหาบุญรอด อดีตเจ้าอาวาสวัดคีรีวงศ์ รองเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์ ได้ริเริ่มสร้างพระจุฬามณีเจดีย์ เมื่อปีพุทธศักราช 2524 โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างประมาณ 35 ล้านบาท พระมหาเจดีย์ที่สร้างขึ้นอย่างวิจิตรการตา ยอดสูงเสียดฟ้าระปุยเมฆ ตั้งอยู่บนยอดเขาดาวดึงส์ วัดคีรีวงศ์ คือพระจุฬามณีเจดีย์ พระจุฬามณีเจดีย์สร้างขึ้นตรงฐานเจดีย์เก่า ซึ่งเป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นสมัยศตวรรษที่ 19 ปลายกรุงสุโขทัย ประมาณ 600 ปีมาแล้ว ลักษณะของพระจุฬามณีเจดีย์สร้างเป็นฐานสี่เหลี่ยม หมายถึง มหาสติปัฏฐานสี่ ซึ่งหมายถึงการเอาสติเป็นที่ตั้ง กำหนดเอาสติเป็นใหญ่ในการบำเพ็ญกรรมฐาน โดยการพิจารณาฐานสี่ คือ กาย เวทนา จิต ธรรม เป็นอารมณ์ ให้สติจดจ่ออยู่กับฐานอารมณ์นั้นๆ ไม่ให้พลั้งเผลอ ส่วนความสูงสี่ชั้นหมายถึงอริยสัจสี่ คือทุกข์ ความไม่สบายกายไม่สบายใจ สมุทัยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ นิโรธคือการดับทุกข์ และมรรคคือหนทาง และแนวทางสำหรับดับทุกข์
การประกอบอาชีพของชาวปากน้ำโพนะครับ จะแบ่งได้เป็น2อาชีพคือ อาชีพการค้า อาชีพการประมง ส่วนใหญ่ชาวปากน้ำโพจะยึด2อาชีพนี้เป็นหลักนะครับ เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องของครอบครัว ขอเชิญรับฟังบทสัมภาษณ์ได้เลยครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์แม่ค้าในตลาดในปากน้ำโพนะครับ ในการค้าขายในอดีตเป็นอย่างไรครับ
อดีตแต่ก่อนนี่ขายดี แต่ก่อนขายดีนะคนเยอะ
ครับ
เพราะว่าเขาเริ่มสร้างสะพานอย่างนั้น รถยังไม่มีนะคันนี้ไม่มีรถวิ่งนะ มีแต่เกวียนทั้งนั้นเลย พวกลาวพวกอะไรมาซื้อที่นี่ทั้งนั้น ในตลาดถ้าก่อนเนี้ย ข้าวก็ซื้อข้าวกระสอบใหญ่ กระสอบป่านใหญ่ๆ100 โลอย่างนั้น ขายแบบนั้น ทีนี้เดี๋ยวนี้ขายผิดกันไปเยอะ คนไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้ เงียบไปหมดเพราะว่าทางใต้เขาก็ขาย ก็มีตรงนี้เนี่ยขายอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย แล้วก็ขายทุกบ้านนะวันนี้ก็ขายนี่ก็ขายนู่นก็ขายขายทุกบ้าน ทีนี้ไม่มีคนก็เงียบไป